สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับเกม Monster Menu เกมที่จะนำพาคุณผู้ชม และเหล่านักรบไปผจญกับสัตว์ประหลาดและความหิวโหย จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ Monster Menu คือเกม อาร์ พี จี Turn Based แบบตารางสี่เหลี่ยมที่จะพาคุณไปรู้จักกับโลกแฟนตาซี ที่เราคิดว่าเหล่าผู้กล้าต่อสู้ลงดันเจี้ยนเป็นเวลานานๆ เขาจะไม่หิวกันเหรอนะครับ เกมนี้เนี่ยมีระบบความหิวและการหาวัตถุดิบมาทำอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล่ามอนสเตอร์นะครับ การกำจัดศัตรูแล้วนำวัตถุดิบมาปรุงอาหาร ซึ่งแปลกใหม่และน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวถ้าให้พูดกันแล้วเกมมีความคล้ายกับ Final Fantasy Tactics แล้วก็ Disgaea นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยมี mechanic gameplay ที่แปลกใหม่นะครับ โดยการหาวัตถุดิบจากเหล่ามอนสเตอร์นะครับ จากการกำจัดศัตรูในดันเจี้ยน มาทำอาหารเสริม buff ให้ตัวเอง แน่นอนแก่นเรื่องของเกมเนี่ยมันมีแนวคิดว่าถ้าเราอยู่ในดันเจี้ยน หรือว่าเราต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับในภารกิจต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องมีความหิวมีความเหนื่อยนะครับ โดยการโฟกัสจุดนี้เนี่ยมาใส่เป็นลายเซ็นของเกมนะครับ เรียกได้ว่าถ้ากลุ่มนักผจญภัยเนี่ยต้องต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดเป็นเวลานานๆนะครับ ต้องผจญภัยเป็นเวลานานๆเนี่ย ก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีความเหนื่อยล้า จะมีความต้องการอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นนะเกมนี้เนี่ยก็เลยใส่จุดนี้เข้าไปแล้วครับ แล้วมันทำให้เกมมีสีสันมากขึ้นด้วย พอมันสร้างความหิวโหยให้กับตัวละครแล้วเนี่ย ตัวเกมจึงได้เนรมิตซากมอนสเตอร์ในดันเจี้ยนนะครับมาเป็นอาหารประทังชีวิตนะครับ เรียกได้ว่ามันค่อนข้างดู realistic นะครับ แต่ว่ามันก็สนุกไปพร้อมๆกันนะครับ เหมือนเราเล่นเกมแฟนตาซีที่ เน้นในการล่าวัตถุดิบมาทำอาหารนะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว และแน่นอนมันเป็นเกมแฟนตาซีใช่ไหมครับ เมื่อกลุ่มนักล่าเราออกไปล่ามอนสเตอร์หรือว่าลุยดันเจียนแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีภารกิจให้ทำนะครับ ไม่ว่าตัวละครเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ มีหลายอาชีพนะครับ มีตัวละครจัดทีมได้สี่คน แล้วก็สามารถเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีหน้าท่าทางนะครับ มีคลาสอาชีพต่างๆนะครับ ระหว่างเล่นเกมเนี่ยเราสามารถประดิษฐ์และใช้ไอเทมต่างๆนะครับ มีการปรับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ มีการพักจุดแคมป์ไฟ ให้เราเซตตัวละครนะครับ ให้เราปรุงอาหาร แล้วก็ทำอาหารในช่วงที่เราอยู่ในแคมป์ด้วย และการลงดันเจี้ยนแต่ละครั้งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชั้นๆไปนะครับ แต่ละชั้นก็จะมีความเก่งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนเป็นการท้าทายตัวเรานะครับ ให้เราพัฒนาตัวเองนะครับ อัปเกรดตัวเอง อัปเกรดอาวุธต่างๆนะครับมันมีความผสมประสานความเป็น อาร์ พี จี Turn Based นะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างบังคับตัวละครได้อิสระ แล้วก็ ถึงจะเป็นการต่อสู้เป็น turn ๆไปเนี่ยแต่ตัวละครที่เราบังคับเนี่ยก็ไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะครับสามารถ เดินวนไปที่ตำแหน่งของศัตรูนะครับแล้วก็เลือกท่าโจมตีนะครับ แล้วแต่สภาพแวดล้อมแล้วแต่อาวุธแต่ละประเภทของตัวละครนั้นๆด้วยเมื่อคุณเอาชนะ monster เนี่ยคุณก็จะได้รับส่วนผสมที่แตกต่างกันแบบสุ่มนะครับเพื่อจะเอามาปรุงอาหารมารับประทานอาหารช่วยเติมค่าแคลอรี่นะครับช่วยค่าความหิวและเกิด buff ให้ตัวละครนะครับและแน่นอนเมื่อมันเป็นเกม อาร์ พี จี อยู่นะครับตัวละครเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าจะเป็นแนวนักรบเป็นแนวจอมเวทนะครับอาวุธก็จะมีหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบเป็นขวานเป็นหอกเป็นธนูนะครับสามารถต่อสู้ด้วยมือเปล่าก็ได้นะครับมีการโจมตีแบบโจมตีใช้พลังโจมตีระยะใกล้ระยะไกลนะครับแต่ละอาวุธต่างๆก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับชุดเกราะก็จะมีการแบ่งเป็นชุดเกราะส่วนหัวชุดเกราะส่วนตัวอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับก็ให้กลิ่นอายความเป็นเกม อาร์ พี จี อยู่นะครับด้วยความแปลกใหม่นะครับ Monster Menu อาจจะเป็นเกมทางเลือกของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเกมจะมีการวางจำหน่ายแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเกมแนวนี้อยากลองเกม อาร์ พี จี ที่มีระบบการทำอาหารการสร้างวัตถุดิบจาก monster นะครับเรียกได้ว่าถ้าลองเล่นแล้วเนี่ยคุณอาจจะชอบก็ได้สำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ